สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับตี๋เฮงนะครับ ในช่องตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับ วันนี้นะครับมาเอาใจนะครับ ขวัญใจโตโยต้าอัลติสสีขาวเพิ่งเข้ามามีน้อยมากนะครับ ที่โดดเด่นไปกว่าสิ่งอื่นใดเลยคือป้ายทะเบียนนะครับหนึ่งกไก่ดชดาสี่ตองเก้านะครับ ให้ไปด้วยนะครับผม ใครมองหารถสวยพร้อมทะเบียนนะครับ มาทางนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับผม โตโยต้า อัลติส ปี สิบแปด นะครับโฉมไม่ได้เช้งแล้วนะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สวยๆเลย คันนี้มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ สองจุด ดูนะครับ สวยๆเลยกระจังหน้านะครับ ดูกิ๊บกิ๊บเลยคันนี้ เดี๋ยวผมดู นี่ครับล้อแม็กปัดเงาเรียบร้อยครับ สองสีสวยๆนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นรถผู้บริหารปลดระวางหน่วยงานนะครับ ใช้งานมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ รถรับประกันเหมือนเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับลูกค้าทุกท่าน โตโยต้าอัลติสนะครับ ดูนะครับ กระจกพร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm คันนี้นะครับ อ่า เนื่องจากเป็นโฉม minor change แล้วนะครับ ดูครับ สวยๆเลยเบาะครีมแบบนี้นะครับ แอร์แบ็กมีมาให้นะครับ ถึงเจ็ดลูก สวยๆครับ เดี๋ยวให้ดูราคาเสนอขายกันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ โตโยต้า อัลติส หนึ่งจุดหก จี นะครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่แสนห้านะครับ เทียบกับปีแล้วไม่เยอะนะครับลูกค้า ดูนะครับ น็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับ รับประกันบอดี้นะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ ระบบ push start นะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้สวยมากลูกค้า ผมบอกเลยว่ากริบมาก ใครมองหาอัลติสสีขาวไว้ใช้งานเนี่ย โอ้โห สวยๆเลยคันนี้ เพิ่ม นี่ดูด้านหลัง เข้าหายากนะ ค่อนข้างหายากครับ อัลติสสีขาวเลยครับ ดูนะครับ มีระบบชาร์จแบตด้านหลัง ยู เอส บี ซี มาให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆ ดูนะครับ Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ป้ายทะเบียนสวยมาก คันนี้เซ็นเซอร์หลังมีให้สองตัวเหมือนเซ็นเซอร์หน้าเลยนะครับ ดูนะครับ ป้ายทะเบียนนะถ้ามีไปประมูลเองน่าจะหลายหมื่นนะลูกค้า สวยๆเลยคันนี้ กิฟกิฟนะครับ กิฟกิฟ นี่ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์นะครับพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ รับประกันนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับ สรุปรายละเอียดคร่าวๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ ฝากกดฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกด subscribe นะครับให้ตี๋ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถเก๋งดีๆครับยิ่ง Altis นี่ผมการันตียอดขายเดือนละร้อยกว่าคันนะครับซื้อเข้าเดือนละร้อยกว่าคันนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับการันตียอดขายอันดับหนึ่งของเขตมีนบุรีนะครับมองหา Altis นึกถึงผมนะครับตี๋เฮงเพชรยนต์นะครับบริการลูกค้าทุกท่านเปรียบเสมือนคนในครอบครัวแต่คิดตังค์เหมือนเดิมนะพี่ <laughs> แต่ว่าผมจะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะครับ เอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปแบบนี้สาระดีๆนะครับอาจมีดีบ้างไม่มีไม่ดีบ้างก็ปะปนกันไปครับแต่ก็ขอบคุณในทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปผมนะครับเอาละครับหากใครชอบอัลติสคันนี้ปีสิบแปดนะครับรีบโทรมาเลยที่ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม หกสองหกสี่ ตี๋เพชรยนต์นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างแล้วนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ